มันทำทานผลเป็นโลกุตระคือ ทำทานและสามารถ มนสิการเป็นโยนิโส ทำใจในใจของตนเอง ให้ไม่มีภพชาติ ให้คือให้ไม่ใช่จะเอา ไม่ใช่ต้องการอะไรคืนมา ทำใจได้ว่าใจของเราไม่มีสาเปกโคไม่มีความหวังจะได้อะไรตอบแทน ต้องรู้อาการจิตของตัวเองนะว่าจิตของเราไม่มีเส้นโค้งกลับมาหาตนเอง ไม่มีการต้องการไม่มีความปรารถนาโค้งมาเป็นตัวเพื่อมาหาตัวนั่นคือการทำทานที่ให้ อย่างเป็นโลกุตระเต็มที่ มีผล ถ้ายังโค้งอยู่นิดหน่อย โค้งอยู่ไม่กี่องศาแต่ไกลก็จะมาถึงตน ก็อาจจะดีอยู่บ้างแต่มันก็ยังเป็นโลกีอยู่มันโค้งอยู่อะ ถ้าเป็นโลกุตระแล้วต้องไม่โค้งนอกจากไม่โค้งแล้วตรงอย่างถาวรตรงอย่างไม่มีการไปสะดุดที่จะโค้งมาณที่ไหนเลยไปกระทบกระแทกโลกียะในข้างหน้าอีกเท่าไหร่ก็ไม่โค้งยังตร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 งนั่นเลยนั่นคือโลกุตระที่สมบูรณ์แบบ เพราะทำทานต้องรู้จักการทำใจในใจมนสิกโรติหรือมนสิการอย่างโยนิโส โยนิโสมนสิการนี้เป็นคำนาม มนสิกโรติเป็นคำกริยา จะต้องทำใจในใจอย่างถูกต้องทางอย่าง มีความตรงถูกต้องตาม ธรรมะพระพุทธเจ้าที่ ทรงตรัสรู้แล้วก็มาตรัสรู้แล้วก็มาทรงสอนให้ผู้อื่นเข้าใจ ว่าในแค่ทำทาน หรือปฏิบัติศีลพรต ปฏิบัติยิตถัง อัตถิ ยิตถัง ยิตถังหรือยัญญะพิธี หรือปฏิปทาก็แล้วแต่ศีลพรตก็ได้ วิธีการปฏิบัตินั่นเอง ปฏิบัติธรรมเพื่อไป นิพพาน วิธีการใดๆก็เรียกว่าศีลพรตก็เรียกว่า ยัญญะพิธีแปลว่ายิตถัง แปลว่าวิธีทำวิธีปฏิบัติได้ทั้งนั้นสัมปทาทั้งนั้น วิธีปฏิบัติ ก็จะต้องเป็นสัมมา อ่านจิตเป็นทำให้จิตปฏิบัติแล้วก็จะทำจิตนี่แหละ ลดกิเลสได้ลดกิเลสได้ลดกิเลสได้ จึงจะเป็นผู้ที่มีอัตถิยิตถัง นี่เป็นสมาธิฏฐิข้อที่สอง สมาธิฏฐิข้อที่สาม ข้อที่สาม อัตถิหุตัง หุตังแปลว่าผล ผลแท้ๆจริงๆของการปฏิบัติทาน การปฏิบัติศีล เพราะทานก็ดีทานภาวนาศีลภาวนา ทานก็ดีศีลก็ดีเกิดภาวนาเกิดผลหุตังนี่เกิดผล ลงตัวเกิดผลถูกต้องเกิดผลเป็นโลกุตระ หุตัง ยังบกพร่องอยู่จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ต้องเป็น ผลที่เป็นโลกุตระธรรมที่แท้หุตัง สามอย่างนี่แหละคือภาวนาคือบุญกิริยาวัตถุสาม ลดกิเลสได้สามข้อนี้มีเท่านี้พระพุทธเจ้าสอนไว้เท่านี้แต่ อาจารย์รุ่นหลังมาขยายเป็น10อาตมาไม่ขยายความ บุญกิริยาวัตถุ10ละเพราะว่าเป็นของอาจารย์รุ่นหลัง ของพระเจ้ามีสามนี้เท่านี้ นะ พระพุทธธรรมอย่างนี้สามเนี่ย จะเกิดได้ด้วยสมาธิฏฐิข้อที่สี่คือกรรม สุกตะทุกตานังกัมมานังพลังวิปากโกเป็นผลเป็นวิบากของการกระทำกรรมทั้งหลายแหละมันต้องเรียนรู้กรรมต่างๆนะกรรมสกทา กรรมสกะ กรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรโนนี่เป็นต้น ต้องรู้จักการกระทำการทำกรรมเป็นของของตน กรรมเป็นผลเป็นวิบากทำแล้วต้องเป็นของของตนตนต้องเป็นทายาทของกรรม สั่งสมไปเป็นของกรรมแบ่งใครก็ไม่ได้ กรรมพาเกิดพาเป็นแต่ละชาติแต่ละชาติกรรมของตนทั้งนั้นพาเกิดพาเป็นไม่ใช่กรรมของพ่อของแม่ของปู่ย่าตาทวดของอะไรมาให้เกิดให้เราเป็นไม่ได้ของเราของเราเองทั้งนั้นเลย ไม่มีแม้แต่พระเจ้าจะมาเปลี่ยนแปลงทิศทางเดินของกรรมของเราไม่ได้ เราเท่านั้น กรรมโยนิเป็นเราทำเองกรรมโยนิกรรมพันธุสั่งสมลงเป็นเผ่าเป็นพันธุ์ เป็นตระกูลเป็นรากเป็นเงา กรรมเป็นตระกูลเป็นรากเป็นเงาตลอดเลยสุดท้าย กรรมปฏิสรโน กรรมจึงเป็นทั้งสงครามเป็นทั้งที่พึ่งอาศัยของเราเองเท่านั้น บรรลุสงครามได้เป็นอรณะไม่เป็นสารณะแล้วก็จบก็อาศัยกรรม ที่มันไม่มีสงครามไม่ต้องทำสงครามแล้วก็ มีแต่ทำไป ถึงสงครามยังไงก็ไม่มีปัญหาอะไรชนะตลอดกาล ผู้ที่เป็นอรหันต์ขึ้นไปแล้วจะทำสงครามชนะตลอดกาลไม่มีแพ้ นะอาจจะพลาดพลั้งแต่ก็ยังรบต่อพลาดพลั้งก็รบต่อจนชนะ ถ้ายิ่งเก่งเป็นโพธิสัตว์สูงขึ้นเป็นอรหันต์สูงขึ้นก็ยิ่งรบชนะชนะไปเรื่อยๆไม่มีแพ้แต่ดูเหมือนจะแพ้นะคนโลกโลกแพ้ไม่ ที่สุดที่แห่งที่สุดแล้วต้องชนะ นะอย่างนี้เป็นต้น กรรมข้อที่สี่จึงเป็นเรื่อง ทุกอย่างเกิดจากกรรมไม่ใช่เกิดจากกอด กรรมเท่านั้นตนเป็นที่ผู้กระทำเองเป็นเองไปเองเป็นกรรม ข้อที่5อยังโลโก ข้อที่6ปโรโลโก ข้อที่5แปลว่าโลกนี้ ข้อที่6แปลว่าโลกหน้า แปลง่ายๆโลกนี้คือโลกโลกียะโลกเก่าๆโลกที่มนุษย์สัตว์โลกวนเวียนอยู่เนี่ยปโรโลก็แปลว่าโลกอื่นอีกต่างหากจากโลกโลกียะแล้ว เพราะฉะนั้นผู้รู้จะรู้ว่าโลกอื่นที่แยกจากโลกโลกียะและคือโลกโลกุตระเป็นอย่างไร ก็จะอธิบายถูกต้องอธิบายได้ แยกโลกนี้โลกหน้าแยกโลกโลกียะแยกโลกโลกุตระได้ อธิบายได้พาปฏิบัติได้ โลกโลกุตระต้องรู้จักกิเลสลดกิเลสได้ รู้จักเวทนาในเวทนาโดยเฉพาะเวทนา108มโนปวิจาร18แยกได้เคหสิตะเวทนากับเนคขมสิตะเวทนา ที่เป็นตัวหลัก ของ เวทนา108นะเพราะงั้นถ้าผู้ใดแยกไม่ได้ จับสภาวะของเป็นเคหสิตะเวทนา และทำให้มันเป็นเนคขมสิตะเวทนาไม่ได้ทำไม่เป็น คนนั้นก็ยังไม่ใช่โลกุตระ ยังไม่รู้ทางปฏิบัติที่จะทำให้จิตเป็นคนโลกใหม่ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่รู้จักจิตทำจิตให้เป็นโลกใหม่ได้ จึงจะเป็นโลกุตระบุคคล เพราะฉะนั้นก็จะรู้จักโลกอยังโลโกปโรโลโกอธิบายได้ ผู้ที่จะรู้จักอยังโลโกปโรโลโกเนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่รู้จัก จิตวิญญาณ ที่เรียกว่าสัตว์ทางจิตวิญญาณเรียกว่าสัตว์โอปปาติกะ เพราะฉะนั้นคนจะรู้จักสัตว์โอปปาติกะก็จะรู้ว่า จะทำให้เกิดเป็นสัตว์โอปปาติกะที่เป็นโลกุตระเป็นอย่างไรสัตว์โอปปาติกะที่เป็นทางโลกียะก็มี เป็นเคหสิตะ มาทำให้เป็นเนคขมสิตะเป็นสัตว์โลกุตระได้ก็จะรู้สัตว์ทางจิตวิญญาณเป็นสัตว์ ไม่ได้หมายความว่าเอาตัวตนบุคคลเราเขา แล้วก็ต่อเชื้อทางเกิดทางตายทางเกิดทางตายทางสรีระ ตามเรื่องของสรีระพันธุ์ไม่ใช่แต่นี่เกิดด้วยกรรมพันธุ์ เกิดจาก การกระทำทางกรรมตัวบุคคลแต่ละบุคคลทำกรรมเอง มีแต่ผู้ที่รู้สอนบอกและไปปฏิบัติเองกรรมเองแล้วก็จะเกิด เป็นโลกใหม่เกิดเป็นโลกุตรธรรมได้